ป๊าซื้อยาพาราให้หน่อยดิปวดหัวเป็นไข้
โตไปซื้อยาพาราให้หมามีหน่อยหมามีเขาปวดหัวเป็นไข้
ปวดขา
ปวดหัว
เอายาเลยนะ
ยาพารา
เอายาพารา
เอายาพาราเหรอครับ
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
แล้วเอาอะไรอีกครับ
แล้วก็เอาที่ล้างจมูกครับ
ที่ล้างจมูกเหรอครับตรงนู้นอยู่ตรงนู้นตรงนู้น
เนี่ยดัมเบล
ฉลาดจังเลย อึ๊บเก่งมาก มาเลย
กันครับ
ครับ
สะอึกใหญ่เลย
สะอึกเลยเหรอ
ใช่
ลูกค้ามีสมาชิกอยู่ไหมคะ
06
เก่งจังเลยกี่ขวบแล้วครับ
4ครับ
4 ขวบ เรียนอนุบาลอะไรครับขอบคุณค่ะ
อนุบาลเฉลี่ย
น้องเรียน
อ๋อเป็นเหมือนเราของอินเตอร์
ใช่ครับ
อ๋อเก่งจังเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ